สวัสดีครับ วันนี้นะครับ เราจะมา test กบแมนลำปางนะครับ ขนาด 5.5 เซนนะครับ กบยอดนิยมนะครับ อันดับต้นๆของลำปางนะครับ ลักษณะลำตัวสวยงามครับ สีสันสวยงามนะครับ เคลือบหนา 4 ชั้นนะครับ รุ่นนี้นะครับ เพิ่มกาดกันสวะมานะครับ ลุยได้ทุกหมายนะครับ มากระเบ็ด โอเนอร์ 2O นะครับ เดี๋ยวเรามาชม action กันนะครับ ว่าจะเป็นยังไง ครับ ขอช้าๆก่อนนะครับ ขอช้าๆก่อนนะครับ ดูกอไวมากนะครับ กอไวก็ไม่เสีย action นะครับ ไม่มุดไม่ส่ายนะครับ ดูนะครับ กอไวอีกทีนะครับ ขอช้านะครับ โอเคครับ action สวยงามมากครับ กบแมนลำปางนะครับ 5.5 เซน ขอบคุณครับ